หนุ่มกะเหรี่ยงถามแรงค่ะสส.แก้วตาใช่คนไทยหรือเปล่าพร้อมไล่แก๊งพม่าป่วนไทยกลับไปเรียกร้องสิทธิ์ที่บ้าน
ถ้าคนไทยที่อนุญาต ให้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยนี่คือคน ผู้หลักผู้ใหญ่คนไทยท่านนั้นอาจจะไม่ใช่คนไทย 100% ก็ได้ครับแล้วก็ ถ้าพม่ามาบอกว่าและคนไม่อยากได้สิทธิ์เท่าเทียมกับคนไทยแล้วก็อยากได้ค่ะแต่มันเป็นไปไม่ได้ครับโคตรเป็นไปไม่ได้เลยครับแล้วก็ไม่ควรอย่างยิ่งครับไม่ควรเรียกสิทธิ์แบบนี้ เลยครับ
กลายเป็นคลิปที่มีชาวเน็ตเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเพียบเลยค่ะหลังจากที่มีหนุ่มกะเหรี่ยงคนหนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยค่ะได้ทำคลิปตอบคำถามของชาวไทยค่ะที่เข้ามาบอกว่าให้ไปเตือนเพื่อนชาวพม่าที่ออกมาประท้วงเรียกร้องสิทธิ์ต่างๆด้วยโดยหนุ่มคนนี้ค่ะเขาก็ได้ยกมือไหว้พร้อมกับตอบกลับแบบสุภาพนะคะบอกว่าขออภัยด้วยนะครับตนเองเนี่ยคงไม่มีสิทธิ์ไปเตือนใครได้ถึงไปเตือนเขาก็ไม่ฟังอยู่ดีตนก็เป็นเพียงแรงงานตัวเล็กๆคนหนึ่งเท่านั้นแต่ยืนยันว่าไม่เคยไปเข้าร่วมเรียกร้องสิทธิ์ใดๆเลยเพราะไม่เคยเห็นด้วยที่เพื่อนร่วมชาติทำแบบนั้นไม่ควรไปเรียกร้องสิทธิ์ให้เท่ากับคนไทยเพราะว่าเราก็เป็นแค่คนต่างด้าวที่เข้ามาอาศัยทำมาหากินในประเทศไทยแค่นั้นถามว่าตัวเองเนี่ยอยากจะได้สิทธิ์ไหมก็อยากได้แต่ก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเท่านี้แผ่นดินไทยก็มีบุญคุณกับเรามากมายมหาศาลแล้วและนอกจากนี้นะคะก็ยังขอฝากเพื่อนร่วมชาติที่สร้างปัญหาในประเทศไทยด้วยค่ะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันทำให้แรงงานคนพม่าที่เขาอยู่กันดีๆเดือดร้อนไปด้วยและถ้าอยากจะเรียกร้องสิทธิ์ก็ให้กลับไปเรียกร้องที่พม่าแล้วก็อย่าลืมว่าขนาดที่บ้านเกิดตัวเองยังเรียกร้องสิทธิ์ไม่ได้เลยพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตค่ะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยากจะให้สิทธิ์คนพม่าเท่ากับคนไทยอาจจะไม่ใช่คนไทย 100% หรือเปล่าและถึงแม้ว่าจะให้ได้ก็ต้องถามลูกหลานคนไทยด้วยอีกว่าพวกเขาเห็นด้วยไหมทำไมเห็นด้วยก็ไม่ต้องให้ก็ได้หนุ่มกะเหรี่ยงยังฝากขอโทษแทนคนพม่าด้วยนะคะแล้วก็อยากจะให้คนไทยเนี่ยให้อภัยแต่ถ้าให้อภัยไม่ได้เนี่ยก็จัดการได้เลยแล้วแต่เจ้าของประเทศจะเห็นสมควรค่ะทั้งนี้นะคะที่ออกมาพูดแบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่รักประเทศตัวเองนะแต่มองว่าเราก็ต้องรู้ว่าอะไรควรหรือไม่ควรพร้อมกับทิ้งท้ายค่ะบอกว่าขอบคุณคนไทยขอบคุณพระมหากษัตริย์ขอบคุณนายกผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนในประเทศไทยหลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปคุณผู้ชมก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโซเชียลเลยนะคะบอกว่าไม่น่าจะออกมาเรียกร้องสิทธิ์คนเมียนมาดีๆเขาต้องมาลำบากด้วยเลยอีกคนบอกว่าแค่ทำงานของเราหาเงินเก็บเงินกลับบ้านถูกกฎหมายไม่สร้างความเดือดร้อนก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรหรอกอีกคนค่ะบอกว่าคนที่เขาอยู่ดีๆก็เดือดร้อนไปด้วยและความเห็นสุดท้ายค่ะบอกว่าพูดดีทำดี เราก็ยินดีต้อนรับ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสาร สาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเรา ได้ตามหน้าจอที่ปรากฏนี้ได้เลยค่ะ